ตรงนี้เหรอ
รับมอบแค่ของ
ขอบคุณมากเลย ที่ร้านอะไรเนี่ย อ๋อ
โอเคครับเสร็จจากที่ เอาเลยฮะได้เลยครับ
แล้วเราจะไปให้ใครเนี่ย
เนี่ยฮะมีเขียนสาม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะที่มา
ยินดีครับ
นะคะก็แนะนำตนก่อนนะคะก็อันนี้จะเป็น เค เอฟ ซี นะคะ Marketing นะคะ
อ๋อใช่ครับ Thank you so much.
คุณกฤษกรนะคะ
สวัสดีครับ
นะคะ เจ้าของร้าน
อ๋อโอเค
แล้วก็จริงๆก็เป็นทีมงานของ เค เอฟ ซี นะคะที่ช่วยกันนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นแนะนำตัวก่อนบ้างนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นทางผอเขตนะคะวัฒนานะคะแล้วก็คุณพรพงศ์
อันนี้เรารู้จักกัน
โอเคทีนี้จริงๆแล้วอยากจะมาแชร์นิดนึงนะคะก่อนที่จะให้ใครต้องมีเราไม่ทิ้งนะคะก็จริงๆอย่างที่บอกเราทำโครงการนี้มาแล้วสักประมาณสี่ห้าปีนะคะแต่ว่าเราอยาก
กี่ปีนะ
สี่ห้าปี
โอ้เหรอ
ต้องการจะ expand ขึ้นเรื่อยๆนะคะก็จริงๆปัจจุบันทำงานกับ เอส โอ เอส แล้วก็จริงๆทำงานกับกระทรวงการศึกษา
เอส โอ เอส ก็ดีนะ
ใช่ใช่คือตอนนี้เขาจะช่วยในแง่ของการ food truck แล้วก็เข้ารับในที่ต่างๆของห่วงต่างๆแต่ว่าก็คือจะทำงานที่คนเราในทั่วประเทศนะคะ ก็จริงๆแล้วที่อย่างที่บอกเราทำมาแล้วสี่ห้าปีนะคะก็จริงๆเรา cover อยู่ที่ห้าจังหวัดแล้วนะคะก็ตามห่วงบริจาคมาแล้วสามารถนะคะที่เราช่วยชุมชน
ว่าหกนะคะซึ่งขั้นตอนมีแค่ห้าขั้นตอนง่ายๆแค่เก็บกรอกแช่แจ้งส่งก่อนจะเริ่มปฏิบัตินี้เก็บชุมชนในชุมชนว่าแล้วก็เริ่มกันเลยขั้นตอนแรกเก็บเริ่มจากการเช็คไก่ก่อนเลยว่าน้องหมดเวลา holding time แล้วหรือยัง
เห็นแล้วผมหิวเลย อ่ะ Food Hero
สวัสดีค่ะ
ผมเป็น Food Hero ครับ โอ้มีอะไรบ้างเนี่ย มีนักเก็ตไหม
เป็น Food Hero นะคะ
ขอนักเก็ตได้ไหม
รับไก่เพื่อจะไปทอดให้น้องๆไก่
ท่านผู้ว่าครับ
ต้องเซ็นไหมว่าอะไรบ้างนี่นะของที่
ท่านผู้ว่าครับ
เป็น
ก็จะมีระบุแล้วว่าเป็นอะไรแช่แข็งไว้ก่อน
ใช่ครับ
แต่ดูเหมือนที่เรากินแหละอ๋อมีนักเก็ตนี่
ท่านผู้ว่าครับขอรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเคครับผม
โอเคครับ ขอบคุณมากนะ ขอบคุณนะจ๊ะ อ่ะไปกลับบ้าน ไปทอดที่บ้านต่อ
ไปชุมชนมีสุวรรณ
อ่ะนั่งนั่งเอาตายไปเลยไป สวัสดีลูก
ไม่ให้พ่อก็ดู
โอ้นี่หลายกิโลอยู่เนี่ย
ไปครับหนึ่งสองสามกล้องผมนะครับหนึ่งสองสาม ขอให้หน่อยหนึ่งสองสาม
ดูมอเตอร์ไซค์ดิ
ผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ได้เป็นฟู้ดฮีโร่ให้กับทางเขตวัฒนาให้กับพี่น้องประชาชน ชาวมีสุวรรณสามชาวชุมชนสุเหร่าบางมะเขือนะคะ แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงในเขตวัฒนาค่ะ เดี๋ยวตรงส่วนนี้นะคะจะท่านประธานอยู่ไหนเอ่ยผู้แทนด้วยค่ะค่ะ ต้องขออนุญาตใช้พื้นที่แล้วก็เสียงประชา
อันนี้คืออะไรเนี่ย
นะคะ
ช่วงนี้เขาอยู่ในช่วงถือศีลอดเดี๋ยวเขา ทานหลังจากที่ถึงช่วงเวลาหกโมงครึ่งแล้วอีกแล้ว เรียบร้อยดีนะอ๋อนี่
ค่ะ
เอาเลยรีบคนรอรีบไปเลย
ค่ะ ทอดไก่เป็นที่ระลึกให้กับทางชาวชุมชนเรียนเชิญค่ะ
รอนานไหม
นี่เลือกได้เลยครับสองชิ้นเลยครับ ตรงตรงหน้านี้จะเป็นหมูนะครับผมตรงนี้ก็เคลียร์แล้วครับ
ไก่ร้อนๆนะคะ เฮ้ไก่จะทอดแล้วนะคะ ถือว่าเป็นการอุ่นนะคะอุ่นให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ ไก่น้องเริ่มลงกระทะแล้วค่ะหนึ่งสองสามค่ะ แล้วก็จะนำเสิร์ฟพี่น้องประชาชนโดยตรงเลยค่ะ
เอาอีกไหม เอาแค่นี้ก่อน
นี่แหละค่ะสภาพของอย่างนี้จะมีทั้งหมดทั้ง ห้าสิบ สำนักงานเขตนะคะก็ขอความร่วมมือนะคะพี่น้องประชาชนนะคะสามารถช่วยกันรณรงค์ประชาสัมพันธ์โครงการนี้ได้นะคะรวมทั้ง BKK Food Bank นะคะเราจะมีเรื่องของผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่อยากจะแบ่งปัน สามารถบริจาคสิ่งของนะคะเครื่องอุปโภคบริโภคได้นะคะที่สำนักงานเขตทั้ง ห้าสิบสำนักงานเขตนะคะ ขณะนี้นะคะท่านผู้ว่าก็ได้ทอดไก่น้องนะอย่างขมันเลยนะคะ
อย่างอะไรนะ
ขมีขมันค่ะท่าน อย่างเอาจริงเอาจังค่ะ ไก่ร้อนๆพร้อมเสิร์ฟให้กับน้องๆนะคะ อร่อยอร่อยนะคะโอเคแจกเองเลยนะคะรีบๆเข้ามาเลยนะคะ
บวชก็ไปออกบวชตอนหกโมงครึ่งนะลูกนะไป เติมซอสที่บ้านนะลูกนะ ไปเติมซอสที่บ้านนะลูกนะไปเติมซอสที่บ้านนะคะ
ไม่มาเลยครับ มีมีมีผมคนเดียว เดี๋ยวผมได้พี่พี่พี่ขออนุญาต
เออยังยังยัง
คุณคุณจะคนรับกล้องหน่อย
ซึ่งในพื้นที่ชุมชนนะคะอาจจะ
หนึ่งสองสามครับ ยายไม่ต้องยายยายเอาวันนี้
ให้เยอะดี แต่มาไปกินได้เยอะ
อ่าหยิบได้เลยนะครับหยิบเลยหยิบเลย
หยิบอะไร
ขอกดไลค์นิดนึงครับง่ายๆครับ
กิโลเนี่ยเฉลี่ย
ขอขออนุญาตกด ท่านผู้ว่าขอ
กิโล พ่อนะ
เดี๋ยว
ได้ได้ตาม เครื่องราชใช่ไหมนี้
ไป
อีกหลังค่ะอีกหลังนึงค่ะผู้สูงอายุค่ะ
เอาอาหารมาเยี่ยมนะจ๊ะอยู่กับใครเนี่ย เฮ้ยแล้วใครดูแล
ก็ตัวเองอะ
เหรอ
ลูกเจ็ดคนก็ตายหมด
ฮะ ลูกตายหมดแล้ว
ผู้ชายทั้งหมด
เป็นไรอะตายอะ
ก็ไม่สบายบ้างรถยนต์
แล้วใครดูแลเนี่ย
ดูแลตัว
ได้ได้เงินผู้ชราเจ็ดร้อยแปดร้อยแปดร้อยได้เป็นสส ได้อีกพันสองพัน เออก็ยังพอได้
เป็นอมด้วยนะครับอาสาสมัครของกระทรวงพัฒนาสังคม
ดีครับเอาแวะไปเยี่ยมบ้างนะของเรา
อ่า
เหมาะตอน
ขออนุญาตหนึ่งรูปครับ
ออกบวช
สวัสดีครับ
โอเค
ใครเนี่ย ไม่ใช้ก็ทิ้งอ่ะ
เยี่ยมอะไร